พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
พลมีอาหารเช้าในรูปแบบง่ายๆนะครับเอาใจคนที่ชอบทานซอสพาสต้าชอบทานครัวซองผสมผสานกันมาให้เป็นเมนูไข่กระทะซอสพาสต้า spicy ครับ ที่อยู่ในมือพลนะครับคือซอสพาสต้ารสดั้งเดิมของแอคเนซี่นะครับตัวนี้นอกจากที่เราจะเคล้ากับเส้นพาสต้ารับประทานแล้วนะครับเรายังสามารถนำมาประยุกต์เป็นอาหารเมนูต่างๆมากมายวันนี้พลจะทำไข่กระทะในรูปแบบที่คล้ายกับ Shakshuka นะครับ Shakshuka นี่ก็จะเป็นไข่กระทะสไตล์แอฟริกันนะครับซึ่งตัวซอสของเรานะครับก็จะปรุงรสมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่พลจะเพิ่มความจัดจ้านโดยการใส่พริกสดลงไปนะครับนอกจากนั้นก็จะเพิ่มเนื้อของมะกอกดำนะครับเพิ่มหอมใหญ่ลงไปสำหรับไข่กระทะสูตรนี้นะครับพลจะเสิร์ฟกับครัวซองครับเวลาที่เราซื้อครัวซองมาแล้วทานไม่หมดนะครับเราสามารถปลุกชีวิตเขาได้อย่างง่ายๆนะครับโดยการทาเนยนิดนึงแล้วก็ไปย่างในกระทะครับ ในส่วนหน้าที่เปิดออกมาตรงนี้นะครับเราจะทาเนยเล็กน้อยครับจัดเรียงลงบนกระทะครับ ปกติครัวซองเขาก็จะมีชั้นของเนยอยู่แล้วนะครับการที่เราเอามาทาเนยอีกเล็กน้อยนะครับแล้วมาย่างบนกระทะนะครับจะทำให้หอมเนยขึ้นไปอีกระดับครับพลพักลงบนตะแกรงนะครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวไข่กระทะกันซึ่งไข่กระทะของพลวันนี้ส่วนประกอบหลักของเราก็คือซอสพาสต้าแอคเนซี่รสดั้งเดิมตัวนี้เลยครับต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับการนำมาเคล้ากับพาสต้ารับประทานเป็นเมนูพาสต้าจานง่ายๆนะครับแต่วันนี้พลจะเอาซอสตัวนี้มาประยุกต์ทำเป็นไข่กระทะซึ่งความสุกของไข่เนี่ยเราสามารถจัดได้ตามความชอบของเราเลยครับพร้อมด้วยการโรยชีสพาร์เมซานมาเล็กน้อยครับเวลาที่เรารับประทานนะครับเสิร์ฟในกระทะร้อนๆตักขึ้นมาไข่กับชีสก็จะเยิ้มๆขึ้นมาเลยครับ สำหรับซอสพาสต้าของแอคเนซี่สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่เขาพัฒนารสชาติขึ้นมาให้เหมาะกับความชอบของคนไทยนะครับพลใส่ตัวซอสพาสต้าลงไปนะครับตามด้วยมะกอกดำและเราจะใส่ครีมลงไปเล็กน้อยครับง่ายๆแบบนี้เลยครับวันนี้เราเสิร์ฟในกระทะนะครับเพื่อที่เวลาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะช่วยรักษาอุณหภูมิคนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับพอเข้ากันดีแล้วนะครับเราลดไฟครับผมตอกไข่ลงไปครับตรงกลางแบบนี้เลยครับเสร็จแล้วเอาจานนะครับหรือฝาหม้อที่ขนาดใกล้เคียงกับกระทะของเรานะครับปิดครับปิดไว้เล็กน้อยนะครับลองแง้มๆลองเช็คดูได้ปกติแล้วเราจะไม่ให้ไข่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างน้อยเนี่ยไข่แดงยังควรจะเยิ้มๆอยู่นะครับเวลาที่ตักกินเนี่ยเขาก็จะเยิ้มขึ้นมาพร้อมกับตัวครัวซองของเรานะครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ เราปรับไข่ของเรานะครับตามระดับความสุกที่ชอบได้เลยของพลเท่านี้พอแล้วครับเสร็จแล้วนะครับผมชีสมอสซาเรลล่าครับตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะครับแต่ความร้อนเนี่ยก็ยังร้อนระอุอยู่เราราดโรยชีสลงไปรอบๆไข่แดงนะครับพลซอยผักชีนะครับการเสิร์ฟในกระทะร้อนนะครับโดยเฉพาะกระทะเหล็กแบบนี้นะครับข้อดีก็คือว่าเขาจะช่วยรักษาความร้อนนะครับให้เวลาที่เรารับประทานเนี่ยครับตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายก็ยังร้อนอยู่ครับเสร็จเรียบร้อยครับและสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มเติมเนื้อสัตว์แน่นอนครับเพื่อนๆสามารถใส่แฮมใส่เบคอนนะครับหรือจะใส่เป็นซีฟู้ดอย่างกุ้งอย่างปลาลงไปในตัวซอสของเราก็ได้เช่นกันครับเวลารับประทานนะครับเราก็แค่เอาครัวซองของเราเนี่ยครับจิ้มเข้าไปในตัวซอสนะครับผ่านชีสผ่านไข่เยิ้มๆรับประทานร้อนๆเท่านี้ก็อร่อยสุดๆแล้วครับลองทำกันดูนะครับไข่กระทะซอสพาสต้าสไปซี่ครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ